เนี่ยมันแลแล
อันนี้คืออะไร
เดี๋ยวเราจะมาเล่น
มารีวิวใช่ไหมรีวิวอะไรนะ
แฮม
โอ้ โอ้
ปูอาด
เหรอปูอาด
โรยชีส
โรชิโอเคอะไรอีก
เด็กส่วนข้าวเตาอบ
ส่วนข้าวเตาอบ
ใส่มะนาวเลยหน่อย
ใส่มะนาวหน่อยๆโอเคอะไรอีกครับ
แฮม
แฮม อะไรอีกครับ
อ้วน
วัน <laughs>
ชีส
อะไรอีก ชีสโอเค
แล้วก็ โทรทัศน์
โทรทัศน์โอ้
เยลลี่
โอ้มีเยลลี่ด้วย
มะนาวไมคิว
มะนาวโอ้มะนาวเป็นอย่างนี้
มือ
โอ้อันนี้มือ
มือบีบน้ำ
เออมือบีบน้ำปุ้ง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 น้ำไหลออกมาแล้วอ้าวอะไรอีก
มีคายฟิว
โอ้ หมดแล้วยัง
ยังไม่มี
เออ ไหนรีวิวซิอะไรบ้างเป็นยังไงอะไรอร่อยอะไรแข็งแรงอะไรมีพลังเยอะ
นี่ พ่อลองเลือกซิปีได้ของเยอะแล้ว
เออได้เยอะแล้วอันนี้คืออะไร
ไปคิวค่ะยิงปืน
เหรอยิงปืนเหรอ
พ่อเอาไว้ของพ่อเลย
เอาไว้ตรงนี้อันนี้ล่ะ
พ่อก็หยิบเองพ่อจะเทตรงอะไร
เทตรงอะไรอันนี้ล่ะ
เนี่ยเออเนี่ยให้พ่อหมดเลย
ให้พ่อหมดเลยเหรอโอเค
แล้วเราก็ช่วยกันเก็บด้วยนะ
เหรอ เก็บหรือยังไหนปีชอบอันไหนมากที่สุดในบรรดาอันเนี้ย มันชื่ออะไร ชอบไหนชอบมือเหรอมือมันทำอะไรได้นะอันนี้มือ มันทำอะไรได้นะ เอาไว้บีบน้ำเหรอโอ้มือ
นี่มีได้สองอย่างแล้ว
อะไรกับอะไรสองอย่าง
แล้วก็บิวคาวิว
เหรอพ่อได้กับสไปเดอร์
ฮีโร่
แมน โอ้อันนี้ฮีโร่เหรอโอ้
ไม่ใช่อีอ้วนอีอ้วน
อ้วนเหรอ
เย้มีได้โมเดล
<laughs> ได้บัวแดงด้วย
พ่อ
จ๋า
เราอะมาทำเมนูภูเขาไฟกัน
เมนูภูเขาไฟ
นี่ใส่ลงไปตะกร้าเลย
ไหนทำเมนูยังไงเออใส่ตะกร้าเลยเอาเมนูภูเขาไฟ
แฮ
อร่อยใส่อะไรบ้างไหนเอาไปเป็นคนรีวิวสิใส่อะไร
ม ปูอาดพ่อ
เออปูอัดเออ
นี่
นี่
โรยแล้วแล้วเราก็ใส่
เลยแหละเออใส่อีก ใส่อีก ใส่อีก โอ้ ใส่อีก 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 ใส่อีกแล้ว ใส่อีกแล้ว
แล้วเราก็มาเทตรง
โอ้ เทเขย่า บุ้งบุ้งบุ้ง โอ้ อันนี้เป็นเมนูภูเขาไฟเหรอลูก
ใช่ค่ะ มันมี
อร่อยมากไหม
อร่อยมาก
เหรอ
แซ่บๆ อร่อย
แซ่บๆ เลยเหรอ
อันนี้มันร้านค้านะ
ร้านค้าเหรอ โอ้โห ชื่อร้านอะไร
ร้าน
ปีใหม่เดลิเวอรี่ไหม
ใช่ แล้วไหนเป็นร้านพ่อล่ะ
ร้านพ่อไม่มี พ่อมากินที่ร้านปีใหม่เดลิเวอรี่ก็ได้
ของพ่อนั่นไงร้านพ่อ
เหรอ โอเค ร้านพ่ออยู่ตรงนี้ โอ้ ปีใหม่เดลิเวอรี่ เอ๊ะ มีอะไรอร่อยอร่อยนะ อะไรภูเขาไฟนะ
เดี๋ยว น่ากินมาก
น่ากินมากเลยเหรอ โอเค โอ้โห ขนมอะไรบ้างเนี่ย ผัดอะไรนะ ภูเขาไฟเหรอ
ใช่
ผัดอะไรภูเขา
พ่อก็ทำเองสิ
พ่อทำไม่เป็น
นี่ไง
เหรอ
ภูเขาไฟระเบิด
ภูเขาไฟระเบิดด้วย บุ้ม
พ่อหยิบไปเองสิ
โอเค
อะไรภูเขาไฟ
เออ ภูเขาไฟ
ของปีน่ากินมากเลย
เจ้า
แม่ของปีน่ากินมาก
โอเค
แฮมของปีมีปูอัดแหละ
มีปูอัดด้วยเหรอ
และโรยชีส
โอเค ไหนลองกินดูซิ อร่อยไหม ให้ชิมก่อนได้ไหม
ไม่ได้ ไปทำของตัวเองสิ อย่าไปแย่งกัน
ไม่ได้แย่ง ก็อยากชิมดูเฉยๆ ว่าอร่อยไหม อร่อยไหม
พ่อ ใครอยู่ข้างหลังอ่ะ
แล้วใครล่ะ
เฮ้ย
เหรอ ใครอยู่ข้างหลัง
ไม่รู้
เหรอ
เราไปเล่นที่อื่นไง
โอเค เอา ถ้างั้นจบการรีวิวแค่นี้นะครับ บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ